โอ้ ได้ไม้ค้อนแล้ว
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาดูเด็กน้อย ทำไมไม่ยอมนอน แม่กับพี่นอนแล้ว แต่ทำไมหนูไม่นอน ฮะ หนูนอนอิ่มแล้ว เตะ หนูนอนอิ่มแล้ว หนูเปลี่ยนกะเปลี่ยนเวร เปลี่ยนเวรเตะ ให้แม่กับพี่นอน ก็เลยเฝ้าแม่กับพี่ พี่ลักกี้มันก็มานอนเฝ้ากันอยู่เทิงเตียง ส่วนแม่กับพี่นอนกรนทวนๆ เอา พี่ปีลุกแล้ว พี่ปีลุกแล้ว เบ้ย ลุกมาหาเล็มกินหญ้าต่อ แสดงว่านอนอิ่มมาได้นี่ แม่นบ่นี่ คราบน้ำลายไหลเต็มเลยนี่ นี่ คราบน้ำลายนี่ เห็นบ่ ฮะ พี่ปีกับพ่อพี่ปีล่ะ นอนน้ำลายไหล หาดแก้มอยู่เพิ่น เออ เป็นสาวเป็นนางนอนน้ำลายไหล น้ำลายอาบแก้มเลย โอ้ย สัมพ่อแต่เพิ่นลุกตัวเพิ่นปวดอึ ลุกขึ้นมาอึจ้า พี่ปีว่ะ รอดูว่าอึแล้วจะนอนต่อไหม พี่ปี เอา ใส่เกียร์ถอย ไปกวนเขาได้บ่นี่ ใส่เกียร์ถอยไปกวนเขา โอ้ ได้ไม้ค้อนแล้ว ทำยังไง ทำไมฟาดหัวเมียซะเนาะ กินอิ่มแล้วก็นอนนะคะ นอน ตอนนี้กำลัง 5 ทุ่ม เด็กน้อยตื่นมาหยังนี่ แม่นอนโตละตื่น เพิ่นหิวนมที่เนาะ นั่น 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 มันสิแทงเอาขาเจ้าของเลย เอามา ถือไม้มา เอามา เอาไม้มาให้แม่มา มา ไม้มา ปาดเจียบไว้แน่นแท้ บ่ยอมปล่อย เดินมาทำไม พี่กาแฟกับลักกี้นอนเฝ้า เล่นบ่ได้สนใจแม่ แม่ก็นอนบ่ได้สนใจลูกเลย ผู้พี่ตื่นแล้วค่ะ พี่ปีตื่นขึ้นมาก็มาหากินนะคะ กินเสร็จเดี๋ยวก็นอนใหม่อีกรอบ นี่ค่ะ ชีวิตประจำวันแต่ละวัน บางทีก็นอนเร็ว บางทีก็นอนช้า ตื่นขึ้นมาก็มาหากิน กินเสร็จก็นอนต่อ แม่นบ่หลอด เด็กหญิงหลอด ไหน สวยจังเลยเนี่ย สวยจังเลย หืม ทำไมสวยจังเลย มันคืออะไรเนี่ย แม่ๆท่านใดเห็นคลิปนี้ขอให้มันหมานนะคะ เฮงๆปังๆจ้า ตื่นมามาหาเล็มกินต่อ แซ่บหลาย บ่มีบ่อึด บ่อยาก คือเขาว่า ยามมีหลายๆก็บ่เล่น บ่กินเล่น ยามมีน้อยๆหาเล็มกิน อุ๊ย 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 ตอนกลางคืนจะไม่กล้าออกไกลแม่นะ ไปกวนเขาอีกแล้ว ไปหานอนหลอด ไปหานอน หญ้าก็จนหมดคลังแล้วพุ้น หญ้าหมดในคลังหญ้าแล้ว โยนให้กินจนหมดแล้ว โอ้ คัน หลอดว่าช่วงนี้ให้แม่พักผ่อนก่อนเด้อ เดี๋ยวหล้าเฝ้าแม่เอง ปีปีก็ถิ่มตัวลงนอนนั่นเห็นบ่ นั่น ปีปีก็นอนอีกแล้ว เขาลุกขึ้นมาอึแล้วเขาก็นอน โตยังบ่ยอมนอนอยู่ นอนไปท่าเดียวกันอีกแล้ว ไปนอนลิงหลอด ไปเร็ว ไปนอน สิได้ดับไฟ ถึงไฟจะสว่าง แต่ก็นอนนะคะ เพราะว่า แม่ต่ายพี่ปี ชินแล้วนะคะ แต่ก่อนนี้แม่ต่ายไม่เคยมีแสงไฟเวลานอน เพราะว่า แม่ต่ายเขาจะนอนอยู่ที่ป่า นะคะ นอนที่ป่า หรือว่านอนที่นอกหมู่บ้านนะคะ ตั้งแต่ได้มาอยู่ในโครงการนี้ แม่ต่ายก็เริ่มชินกับแสงไฟ เพราะว่าเราเปิดไฟให้ทุกคืน แต่ก่อนก็ไม่มีบ้านแบบนี้นะคะ แม่ต่ายก็นอนกลางทุ่ง ฝนตกฟ้าร้อง แดดออกก็อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ แต่ทุกวันนี้ ก็สบายแล้วนะคะ ตั้งแต่ มีพี่ปีนะคะ ก่อนจะคลอดพี่ปี มาอยู่นี่นะคะ ก็มีบ้านให้อยู่ มีไฟเปิดให้ด้วย ก็เลยเริ่มจะชินมาตลอดนะคะ แต่ก่อนเราก็นอนเฝ้านะคะ แม่ต่าย เพราะว่า กลัวว่า จะ เล่นบ้านนะคะ เล่น เพลิงเนี้ยพัง เพราะว่าแม่ต่ายยังไม่เคยอยู่ ข้างใน เป็นบ้านแบบนี้นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนมันก็ไม่ใช่เหล็กเนาะ มันเป็นไม้ยูคา กลัวว่าแม่ต่ายจะ ดึงลงมาเล่นน่ะ มันจะหักพังลงใส่ โอ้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  ก็ตดใส่ดัง นั่น นั่น ปีปีลุกอีกแล้ว เสียงหมาเห่า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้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  ถืกตีนเขา โอ้โอ้ โอ้ <laughs> หิวนมเลยนี่ไปกวนเขาจนเขาลุกแล้วนี่ แม่นบ่หิวนมแม่นบ่ หิวนมหิวนมปลุกแม่ลุกแล้ว ปลุกแม่ลุกแล้วหนูหิวหนูหิว ลุกก่อนแม่หนูหิวนมให้หนูกินนมก่อน หันมาหันมา <laughs> หันมานี่ ลาหิวนม แม่ต่ายพี่ปีตื่นพี่อรไทยนอนต่อ พี่อรไทยนอนต่อ ตอนแรกพี่อรไทยตื่นนะคะ พอหันไปอีกทีพี่อรไทยหลับแหละ เพราะว่าตอนนั้นแม่ต่ายกับพี่ปีนอนอยู่ เขาปล่อยอึอยู่เบิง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 ดึงมือเขามา หิวนม ให้เขาอึแล้วก่อน โอ้ยหิวแห้ง แม่บอกกำลังนอนม่วนๆเลย <laughs> เด็กน้อยมาปลุกเด็กน้อยหิวนม หมุนมาหมุนมา <laughs> หลาหิวแล้ว ดีนะที่แบบ ไม่กวนเหมือน ขึ้นโค้มขึ้นขี้ขึ้นเหยียบเขา หิว กินเลย กินให้อิ่มแล้วก็ได้นอนต่อ กินให้อิ่มนะแล้วก็นอนต่อนะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆ อย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจจ้า บายบายค่ะกินนมแล้วจะนอนต่อแล้วมาเนี่ย ปลุกแม่ลุกขึ้นมากินนม หนูคือยากุซ่า